พร้อมยัง 1 2 3 เริ่มครับปึ๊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 บโอ้โหตายรัวๆโอ้โหโอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูของในร้านค้ากันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะคะ นี่ skin มาใหม่ไม่ใช่หรอ นี่ไง ชีสขอดูใหม่ได้ปะ เฮ้ย skin ปืนอาร์คหมาป่า สีแดงโคตรเท่เลยเนี่ยทุกคนเข้ามาดูเดี๋ยวมันมีกี่สีเชดสีดำ สีดำสีม่วงทุกคนมีทั้งหมด4สีนะคะมีสีเขียว สีม่วงสีดำแล้วก็สีแดงนะคะทุกคนโอ้โห อย่างนี้ต้องมาสุ่มมาแล้วทุกคน นี่มีเยอะมีเยอะ ฟึบ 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 ขอสุ่มแบบรวดเร็วเลยกันนะคะ มาทุกคนก่อนอื่นเป็นสีแดงแรกเรียบร้อยเชด โคตรเท่นี่ทุกคนกิจกรรมนะคะมีตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคมหรือว่า 27 วันเองนี่เขาจะบอกเวลาที่เหลือตรงนี้นะคะก็ไปสุ่มกันได้นะคะทุกคนบอกเลยว่า skin เท่มากๆชอบตรงเมื่อกี้ทุกคนเนี่ยที่มันแบบ เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยชอบจริงชอบจริงอันเนี้ย เป็นกิจกรรมในแคลนนะคะทุกคนนี่เป็นกิจกรรมต่อยมีทั้งหมด 22 คนก็น่าจะเป็นทีมละ 11 คนแล้วก็ส่งตัวแทนเข้ามาต่อยจะมีผู้ชนะแค่ 1 คนเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวพี่จะแบ่งทีมก่อนนะคะมีทั้งหมด 22 คน ก็คือจะแบ่งทีมเป็น 11 11 แล้วก็เข้าแถวเรียงคิวขึ้นไปต่อยตรงข้างบนนู้นนะคะข้างบนอาคารนู่นนี่ตรงใกล้ๆเรานี่แหละโอเคเดี๋ยวจะแบ่งทีมจากทางฝั่งนี้ละกัน 2 4 6 8 10 11 จากปลาฉลามไปนู่นอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ส่วนคนนี้แสดงอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวพี่ขอคู่แรกเลยนะครับสองคนนี้ขึ้นมาข้างบนเลยครับโอเคหันหลังให้กันคนละมุมเลย โอเค 1 2 3เริ่ม เอาละฮะฟึบฟึบเอ้ยเมื่อกี้โดนหัวหรือเปล่า เมื่อกี้โดนหัวหรือเปล่าเอ้ยเอ้ย เอ๊ะเหมือนว่าผู้หญิงจะแบบเริ่มเหลือน้อยละเลือดเหลือน้อยละ เรียบร้อย ผู้ชนะมายืนตรงนี้ยืนเฉยๆนะคู่ต่อมาขึ้นมาเลยครับคู่ต่อมาโอเคหันหน้าเอ้ยหันหลังให้กันอยู่ตรงนู้นตรงนี้ หันหลังให้กัน โอเคหนึ่งสองสามเริ่ม ฟึบฟึบเอ้ยเอ้ยโดน <laughs> เอ้ยโอปอกล้ามาเปล่า
ไม่ไม่เอาก้ามา
ใช่หรอ
มัน ปอเอาไอ้นี่มาปอเอาคาพิล่ามาแล้วก็เอาวิชามาแล้วก็เอาแคไอ้นี่แครี่มา
ต่อยหัวสองเหรอ โอเคอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ คู่ต่อไปครับคู่ต่อไปเรียงแถวกันเลยนะใครที่หนึ่งที่สองเมื่อกี้อะเรียงแถวไหมโอเคหนึ่งสองสามเริ่ม เอ้ยเขาให้ต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้ต่อยไม่ได้ให้เอานี่มา ตัดสิทธิ์นะคะตัดสิทธิ์นะคู่ต่อมาครับ โอเค คนละฝั่งคนละฝั่ง หนึ่งสองสามเริ่มเลยครับ เอาละฟึบฟึบเอ้ยก้มก่อนละก้มก่อนได้เปรียบหรือเปล่า เรียบร้อยครับ แมวมานี่แมวมานี่มาอยู่นี่โอเคคู่ต่อมาครับคู่ต่อมาโอเค หันหลังให้กันนะหนึ่งสองสามเริ่มเลยครับ ปึ๊บก้มก่อนละก้มก้มย่อย่อย่อ กระโดดย่อย่อ กระโดดเอ้ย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  ฟึบฟึบฟึบ เรียบร้อยเข้าแถวคู่ต่อมาเลยครับคู่ต่อมา หนึ่งสองสามต่อยเลย คู่ต่อมามารอเลยครับคู่ต่อมามารอเลยกระโดดย่อกระโดดย่อใครจะชนะไปดูกันนะคะทุกคน ตายแล้ว <laughs> มีตาเดียวใช่ครับ ฟึบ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  เออเออเออ
อ่ะ ไปไปอยู่ด้วยกัน ไปอยู่ด้วยกันไป อืมไป น้องจานป่ะ
เกือบตายเฮ้ยทำไมคู่นี้มานานจังเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมคู่นี้นานจังเลยอ่ะฮะ มาที่เหลือไปเข้าวงเข้าวงไหนใครที่ชนะมายืนตรงนี้ใครที่ชนะไปแล้วอ่ะยืนตรงนี้เรียงแถวเมื่อกี้เลยเรียงแถวแบ่งเป็นสองทีมเข้าแถวเหมือนเดิมเลยแบ่งเป็นสองทีมสองคนนี้เข้าไปเลยครับหนึ่งสองสามย่อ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  เรียบร้อยนะคะคนชนะไปนู่นไปนู่นคู่ต่อมาครับเชิญครับคนละมุมก่อนคนละมุมก่อนโอเคหนึ่งสองสาม เออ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  พื้นที่ก็แคบลงด้วยนะเฮ้ยนอนแล้วล่าสุด นอนมันช่วยได้เหรอเรียบร้อยครับ ผู้ชนะไปนู่นคู่ต่อมาครับคู่ต่อมาใครเอ่ยโอเค1 2 3เริ่มเลยครับ ฟึบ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  วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน สู้ได้หรือเปล่า เรียบร้อยคู่ต่อมาครับคู่เกือบสุดท้ายละ1 2 3เริ่มเลยครับใครออกมาโดนฟาดนะออกมาจากนอกกล่องโดนฟาดนะ นี่นี่นี่ ปึ๊บ เฮ้ยทำไมนานจังเลยอ่ะ เรียบร้อยครับคู่ต่อมาครับคู่ต่อมาเอาคู่ตัวเองไปไหนวงจะบีบแล้วเร็วๆเข้าไปเลยเข้าไปเลย เอาวิ่งวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี ฟึบฟึบต่อยต่อยต่อยฟึบฟึบ ทำไมมันท่าต่อยมันฮาจังเลยอะ เรียบร้อยนะคะสำหรับคนที่เหลือมี1 2 4 6 8 10 10คนขอแบบเข้าไปลุมสกรรมกัน <laughs> ในตู้คอนเทนเนอร์ได้ไหมอย่าเพิ่งต่อยกันนะเข้าไปนั่งกันก่อนนั่งหันหลังให้กันอย่าเพิ่งต่อยกันนะเข้าไปเลยเข้าไปเลยนั่งหันหลังให้กันอย่าเล็งหัวกันด้วยนะไม่ต้องเล็งพร้อมแล้วอยู่เฉยๆนะคะพร้อมแล้วอยู่เฉยๆเอาละนะ พร้อมยัง1 2 3เริ่มครับปึ๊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 บโอ้โหตายรัวๆโอ้โหโอ้โห โอ้โห skill ก็มาโอ้โหใครออกมานอกวง แน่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 คนนี้นะคนนี้นี่ เดี๋ยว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 ใครออกมาตู้ นอกตู้คอนเทนเนอร์โดน ดาบนะนี่นี่เรียบร้อย กระโดดอย่างเดียวเลยหัวฟักทองอ่ะ
เกินปุยมุ้ย
เรียบร้อยน้องเดียอีกแล้วนะคะ เดีย เป็นไรกับกิจกรรมแคนบ้านเราอะฮะจะเอาทุกกิจกรรมเลยได้ไงอ่ะรายงานตัวด้วยนะคะ เรียบร้อย